สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบเราอีกครั้งนะคะในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะ ก็ รู้สึกเหงาๆนิดนึงจากการที่ลาออกจากงานมากว่าครึ่งเดือนแล้วนะคะมานั่งอยู่บ้านตรงนี้มารอ เวลาในการที่จะทำ สิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำนานแล้ว นะคะตรงนี้ก็รอเวลานิดนึง แต่ติดไว้จากคลิปที่แล้วนะคะว่า มันมีอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราถึงตัดสินใจ ที่ลาออกจากงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลตรงนี้นะคะ เหตุผลนั้นก็คือในตัวของผู้ป่วยเองนะคะ เรื่องอะไรนั่นน่ะสิเรื่องอะไรนะ <laughs> เพราะว่างานประเภทนี้ไงมันก็ต้องเจอคนป่วยคนแก่ อะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ จากตรงนี้เรามีความรู้สึกว่า จากการที่เราทำงานมาระยะหนึ่งนานมาเป็นปีแล้วเนี่ย <coughs> ความสนิทสนมความใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้นเราไม่รู้ว่าเขามองเรายังไงนะคะณปัจจุบัน อาจจะเป็น คนในครอบครัวของเขานะคะหรือว่าเป็นเหมือนญาติเป็นอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันเริ่มมีความสนิทกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความสนิทตรงนี้แหละ จะว่าเป็นเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีนะคะมันก็ทำให้เรา เขาเรียกอะไรอะความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้ป่วยกับเราเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะแต่ถ้าจะมองว่าเป็นข้อเสีย มันก็มองได้นะคะข้อเสียคือความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยมันจะลดลงนะคะ จากการที่เขามองว่าเราเป็นคือคนใกล้ชิดของเขาแล้วเขาไว้อกไว้ใจได้แล้วเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาแสดงกับเรา ออกมาเนี่ยมันอาจจะ แทบไม่มีความเกรงใจ นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรพฤติกรรมแต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของเรานะคะเราก็ต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบแต่เราก็ไม่สามารถบอกเขาตรงๆได้นะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของเขาด้วยนะคะในสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันเขาไม่ได้คิดตรงนั้นแต่ถ้าเราจะแสดงกลับ ไปเนี่ยเราต้องคิดนะคะว่าสิ่งที่เราแสดงกลับไปเนี่ย มันทำร้ายความรู้สึกทำร้ายจิตใจ ของคนป่วยไหมซึ่งสภาพจิตใจเขาเนี่ยอ่อนแอกว่าเราแน่นอนนะคะเพราะเขาอยู่ในฐานะผู้ป่วยนะคะนั้นเราเองเนี่ยเรา เราเรียนตรงนี้มาพูดง่ายๆเราทำงานตรงนี้มานานแล้วเรารู้แล้วว่า คนที่เราดูแลในแต่ละคนอ่ะเขามีบุคลิกยังไงเขา คิดยังไงเขาแสดงออกยังไงนะคะตรงนั้นน่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งเราต้องยอมรับอยู่แล้วนะคะแต่บางครั้งเนี่ยไอ้ความสนิทสนมเนี่ยเขาผู้ป่วยเนี่ยเขาอาจจะแสดงต่อกับเราเนี่ยโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันทำให้เรารู้สึกได้นะคะว่าเขา ก้าวล่วงเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของเรา มากแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่า สิ่งตรงเนี้ย มันไม่ใช่นะเราไม่ตอบนะในสิ่งอาจจะเป็นบางคำถามที่เขาถามเราแล้วเรา ไม่อยากจะตอบเราก็ปฏิเสธเขาได้ที่เราจะตอบคำถามนั้นนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่แต่ถ้าเกิดว่า มันบ่อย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  ความรู้สึกของเรามันจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะก็อันนี้แหละมันก็คือตรงจุดนี้ด้วยนะคะว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะหาอะไรใหม่ๆทำนะอยากจะแบบ ไม่ต้องอยู่กับสิ่งที่มันจำเจกับสิ่งที่มัน อะไรต้องเจอทุกครั้งที่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลี่ยงได้ด้วยการถอยออกมาในขณะที่เราถอยออกมาเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายอื่นแล้วว่าอะไรที่จะมารองรับการถอยของเราออกมาเพราะเราเนี่ยยังจะต้องกินยังจะต้องใช้ยังจะต้องใช้เงินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีรายได้เข้ามามันก็เลยเป็นจุดหนึ่งในการที่จะตัดสินใจว่าโอเค งานตรงเนี้ยเราตั้งใจที่จะทำมานานแล้วแต่ถ้าเราได้โอกาสที่จะทำณวันนี้เราก็ควรจะ คว้ามันไว้นะคะก็เลยคิดว่าตัดสินใจลาออกจากงานผู้ช่วยพยาบาลดีกว่านะคะแต่บอกได้เลยนะคะว่างานผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยถ้า ใครเรียนแล้วหรือว่าทำอยู่ที่ สวีเดนเนี่ยนะคะโอกาสที่จะตกงานเนี่ย แทบไม่มีเลยนะคะถ้าคุณไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นข้อต้องห้าม ของ สถานที่ทำงานอะไรต่างๆนะคะ โอกาสตกงานเนี่ยไม่มีเลยนะคะ คุณสามารถที่จะกลับเหมือนกันนะคะอย่างเราเนี่ยเราลาออกมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยแต่วันนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากำลังจะทำในอนาคตเนี่ยแล้วมันไปไม่ได้เราก็หยุดตรงนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะกลับเข้ามาทำงานเป็นอาชีพเดิมได้นะคะมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้เหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรที่แบบ ยากลำบากตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จะอยู่อีกแหละว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันอยู่ที่เราในขณะที่เราทำงานเราทำยังไงนะคะ ความเป็นมืออาชีพมันต้องมีเขาสอนอยู่แล้วนะคะในหลักสูตรนี้ของความเป็นมืออาชีพในอาชีพนี้นะคะคุณต้องทำยังไงนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ติดต่อกลับเข้ามาทำได้เหมือนเดิมนะคะมันอยู่ที่แถมได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเรามีเทคนิค นะอย่างที่เคยบอกในคลิปอื่นๆนะคะว่าเทคนิคในการทำให้ตัวเองมีรายได้หรือว่าเงินเดือนขึ้นเนี่ยทำยังไงนะคะไปดูคลิปเก่าๆนะคะที่เราเคยพูดไว้ ก็ดีซะอีกนะถ้ามองในแง่บวกว่าถ้ากลับ ลาออกแล้ว ครึ่งปีปีหนึ่งกลับมาทำใหม่แล้วสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมี เงินเดือนเพิ่มขึ้นได้มันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมคะ ค่ะแล้วอีกอันนึงที่อยากจะ มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนนะคะว่า เดี๋ยวนี้เขามีการสอน ในของแต่ละ kommun เนาะอย่าง kommun ที่เราอยู่เนี่ยก็ไปอยู่ในส่วนของโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่อะ Komvux นะคะเราได้เข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยครั้งหนึ่งนะคะ สักเดือนที่แล้วมั้งค่ะ ก็ไปเห็นเขามีตารางหลักสูตรอยู่นะคะว่าเป็นผู้หลักสูตรผู้ช่วยของผู้ช่วยพยาบาลอีกทีนึงก็คือ vårdbiträde นะคะก็เรียน สามเทอมก็ปีครึ่งนะคะแต่มันมี ข้อดีอยู่อย่างนึงที่ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเรียน Swedish 1จบคุณก็สามารถสมัครเรียนได้ในขณะที่คุณยังเรียนคอร์ส D SFI อยู่นะคะเพราะว่าใน ช่วงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีการสอนภาษาคุณไปด้วยนะคะ มันก็เป็นเรื่องดีนะคะในขณะมันดียังไงในขณะที่คุณเรียนอยู่เนี่ยในช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็สามารถไปสมัคร ทำงานตรงนี้ได้ในขณะที่คุณยังเรียน SFI อยู่นะมันก็เป็นเรื่องดี อาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ยังมีความต้องการอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่า มันเป็นอาชีพที่ไม่สามารถใช้เครื่องจักรทำงานได้ต้องใช้คนนะคะเพราะนั้นต้องมีการฝึกอบรมคนเข้าไปทำงานเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีคนเข้าคนออกอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะโอกาสที่ จะได้งานทำเนี่ยมันมีสูงนะคะแล้วอีกอันนึงก็คือผู้ช่วยพยาบาลโดยตรงอย่างที่เราเรียนมานะคะเมื่อก่อนตอนเราเรียนเรียนเทอมครึ่งแต่ต้องเรียน Swedish 1ให้จบก่อนที่เราจะไปสมัครเรียน แต่ตอนนี้เรียน4เทอมครึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวิชาอะไรเข้ามาอีกเยอะแยะนะที่จะต้องเรียนรู้แต่ที่ดูคร่าวๆมาเนี่ยเป็นเรื่องของการ ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของการปลูกฝังพนักงานที่จะออกไปทำงานเนี้ย ให้มีความรู้สึกว่าคิดเยอะคิดให้เยอะๆคิดเรียกความเห็นอกเห็นใจที่มีต่อคนป่วยคนแก่ที่เราจะไปดูแลตรงนี้นะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเน้นหลายวิชาที่เข้ามานะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือเรื่องของจริยธรรมในอาชีพนะคะ จริยธรรมจรรยาบรรณในสายอาชีพตรงนี้นะคะ เห็นรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก2 หรือ 3 วิชาเนี่ยนะคะมันก็เลยแบบ ต้องเรียนแล้วก็ไม่มีแยกแล้วนะคะผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยไม่มีแยกแล้วว่า คนแก่หรือว่า คนพิการเขาเรียนรวมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรียนทั้งสองอย่างจบมาแล้วเนี่ยคุณก็ทำได้ทั้งสองอันโดยตรงอย่างของเราเนี่ยตอนเราเรียนเนี่ยเราเรียนแยกนะคะเราเรียนของในส่วนของผู้พิการนะคะแต่ว่า วิชาพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย2เทอมแรกเนี่ยก็จะเรียนร่วมกันนะคะก็จะมาแยกกันเทอมสุดท้ายเท่านั้นเองแต่ณปัจจุบันนี้ที่เห็น หลักสูตรที่เขาออกมาเนี่ยก็คือเรียน รวมกันเลยก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะคะก็ทั้งคนแก่ทั้งคนพิการเลยเขาเรียนรวมกันแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็เป็น เรื่องที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะที่อยากจะเอามาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาอยู่ที่สวีเดนนะคะว่า มันเป็นอาชีพที่ แทบจะไม่ตกงานเลยแล้วก็เป็นอาชีพที่มีรายได้ที่ดีอาชีพหนึ่งเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเหนื่อยมาก บอกเลยเหนื่อยแต่ก็อีกแหละค่ะก็งานที่เหนื่อยเยอะก็ได้เงินเยอะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะส่วนเรา ที่ลาออกมาแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ย ฝากเพื่อนๆติดตาม คลิปต่อๆไปนะคะก็ไม่สามารถที่จะสัญญาได้ว่าจะเป็นคลิปไหนที่จะมาเฉลยนะคะว่า อาชีพอะไรนะที่เราออกมาทำเองตรงนี้เนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้นะคะแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ